อาลัย ทวี ไกรคุปต์ พ่อเอ๋ปารีณาเสียชีวิตในวัย แปดสิบห้า ปี สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินก็มีข่าวสารเกี่ยวกับอดีตนักการเมืองดังมาให้ทราบกันค่ะ วันที่ ยี่สิบ เมษายน มีรายงานการเสียชีวิตของนายทวีไกรคุปต์ อดีตรมช.พาณิชย์ และอดีตสสราชบุรี บิดาของนางสาวปารีณาไกรคุปต์ อดีตสสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ จากไปอย่างสงบในวัย แปดสิบห้า ปีที่โรงพยาบาลศิริราช หลังจากก่อนหน้านี้นายทวีล้มป่วยที่บ้านในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี กระทั่งเข้ารับการรักษาที่ห้อง ไอ ซี ยู สมอง โรงพยาบาลราชบุรี สำหรับประวัติของนายทวีเข้าสู่งานการเมืองด้วยการเป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานครในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ก่อนที่จะมาลงรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี และได้รับเลือกตั้งเป็นครั้งแรกในพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้รับเลือกเรื่อยมาจนมาถึงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ส่วนการเลือกตั้งในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้ลงสมัครในนามพรรคไทยรักไทย ก่อนให้นางสาวปารีณาบุตรสาวลงสมัครรับเลือกตั้ง นายทวีเคยได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในรัฐบาลพลเอกเปรม ติณสูลานนท์เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ในรัฐบาลนายชวนหลีกภัยเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทีมข่าว Daragossip ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ